ใกล้ใกล้สิออกลูกแล้ว แมวแม่มาร ที่ได้ค้ำหมอกำอีกรุ่นที่สองนะ แมวเออนอนลง ดูเจ๊กมึงดูโอ้ย อืม ไม่ฟังไม่ต้อง แมวแม่มาร ออกแล้วรุ่นหนึ่งแล้ว อ่าบัดนี้รุ่นสองใกล้แล้วเพิ่นมาเฟีย เพิ่นมาเฟียจับกวางแปลว่าใกล้สิออกลูกมันดูท้องใหญ่ไป โอ้ใหญ่เลย บ่ต่ำจะสี่ตัวคือเก่า เอาเอาแมวตาเพชรมาจากตัวแล้วเดี๋ยว เออเอา เป็นแปลกๆเว้ย อีพวกเกินมือสองมือหรอก ท้องใหญ่แล้วขอเธอคักโอ้ดู เออ <laughs> เออ หูเป็นตาไน แมว สัตว์โลกผู้น่ารัก นวดแข้งนวดขาให้ก็ดี แมวสามสี ที่เหมียว อืม อารักขาขี่เข็บแมงงอดมาใกล้บ่ได้งูไม่ใกล้บ่ได้ คาบดูเดียว เออว้า สะดุดเนาะ อ่ะชีวิตสัตว์โลก